โอ้ หลังนี้นะ ผมรู้แล้วว่าอะไรกินน่ะ น่าจะเป็นนกว่ะ ขี้มัน มันกินแล้วก็ขี้ด้วยนี่ หมดครับ ตัวอะไรเอาไปกินแล้วครับผม <laughs> อ้าว เรียบร้อยครับผม จุดนี้ เพราะว่ามีรอยกัดหญ้าอยู่ครับเนาะ ดูหลังนี้ อ้าว หลังนี้เรียบร้อยครับผม ลูกมันครับผม เนี่ยครับผม อีกหลังครับผม ติดๆ กันเลยครับผม ซ้ายขวา ซ้ายขวา อ้าว หลังนี้ก็ไม่พลาดครับผม เรียบร้อยครับ นี่ครับผม มันจะหมานช่วงท้ายๆ นี่แหละครับผม อ้าว อันนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกันครับผม นี่ครับผม ได้เพิ่มอีกแต้มครับ ไปลุ้นอีกหลังครับผม ใส่ติดๆ กันเลยครับผม ว่าไงครับผม หลังนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ อ้าว เรียบร้อยครับผม ไม่พลาดจริงๆ ครับผม นู่น สวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม กับช่องนุหาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม มาพบกับผมนุครับผม แล้วก็นาจิเช่นเคยครับผม ออกหมายดักหนูครับผม ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับผม วันนี้ย้ายมาหมายป่าครับผม หมายไม่มีร่องครับ หมายสวนปาล์มที่ไม่มีร่องครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายหญ้าขน แบบนี้ครับผม ไม่รู้จะมีร่องรอยหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ร่องรอยอาจจะหายากนะครับวันนี้ แต่ถ้าพรุ่งนี้นะอาจจะหาง่ายนะครับพรุ่งนี้ ไปครับ ไปลุยดักกันเลยครับผม นี่ครับ หลังแรกครับผม เป็นเหยื่อรังผึ้งนะครับผม นู่นครับ รอยขี้กองขี้อยู่ครับนู่น ใหม่ๆ สดๆ เลยครับผม ตามลุ้นพรุ่งนี้ครับผม นี่ครับรู น่าจะตะกุยเมื่อคืนนี้ครับผม ช่วงฝนตก ผมก็เลยมาใส่ไว้ตรงนี้ครับผม ใต้ต้นปาล์มนี่ครับผม รอลุ้นตอนเช้าครับผม ครับผม จุดนี้จุดแรกครับผม ผมใส่ลงไป 16 คันครับผม 16 อัน ส่วนน้าก็กี่หลังไม่รู้ครับ ประมาณ 16 อันเหมือนกันครับผม จุดแรกครับผม ไปต่อจุดสองครับผม นี่ครับ อีกหลังครับผม มีรอยตะกุยดินกัดหญ้าตรงนี้ครับผม ใหม่ๆเลยครับผม น่าจะเมื่อคืนนี้ครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็ลงกับดักครบหมดแล้วครับผม วันนี้แบ่งลงสองจุดครับผม จุดนี้จุดใหญ่ครับผม
จะเข้าไหมเนี่ยตัวเนี้ย
นี่ครับ เดินไปถึงสุดป่าหญ้าเขียว แล้วก็เดินย้อนกลับมาตามคันแล้วก็ขึ้นมานี่ครับผม
ตัวที่
จุดนี้
หลุดกูเข้าต้นไม้เนี่ย
จุดนี้จุดใหญ่ครับผม รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าเลยครับผม อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับผม ทางเข้ามาเลยครับผม ผมลงไป 15 คัน ไอ้ 16 คัน 15 15 16 อันครับ แต่น้าลงไป 11 อันครับผม คุณมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ ในการหาหมาย
40%
40% อีกแล้ว แต่ผลลัพธ์ออกมาเกือบ 80% อีก <laughs> ไปครับ รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าเลยครับผม เจอกันตอนเช้า สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ลุยยามจุดแรกกันครับผม ไปครับ ไปลุ้นความหมานไปพร้อมๆกันเลยครับผม ไม่รู้จะหมานหรือไม่หมานครับวันนี้ ไปลุ้นติดตามไปพร้อมๆกันครับผม ส่วนน้าจะลงร่องนู้นครับผม ผมจะลงร่องนี้ครับ หลังแรก ของน้าหลังแรกจั่วไหม หลังแรกผมหลังนี้ครับผม โอ้ย ว่ายังไง เหมือนเดิมเลยครับผม นู่น หลังแรกก็เหมือนเดิมเลยครับผม ดูหลังที่สองสิ ต้นติดๆกันเลยครับผม หลังที่สอง อ้าว ลั่น
ใครเนี่ย
ฮะ
มึงเหรอ
เออ ของผม
วางไว้ กูเรื่องของกู เก็บเฉยเลย
ลั่นฟาวครับผม อีกหลังครับผม อีกหลัง โอ้โห เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวจริงๆครับผม โอ้ย ไม่มีตัวเลย ดูอีกหลังสิ มาซ้ำรอยเดิมเขาหรือเปล่าเนี่ย เราเนี่ย โอ้ ไม่มีครับผม เหมือนเดิม ลุ้นอีกหลังครับผม จุดนี้ ไหนอ่ะ โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีเข้าเลยครับ นู่นน่ะ ผ่านไปห้าหลังแล้วครับผม ยังไม่มีตัวมีแต้มเลย นี่ครับ ดูที่หลังนี้ เหมือนเดิมครับผม โอ้ นี่ครับ หมายเขาไว้เนี่ยครับ หมายเก่าเขา ดูหลังนี้ครับผม ที่ว่ามีขุย ขุยเล็กๆ นี่ขุยก็ขุดใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ขุดเก่า ขุดมีรอยเก่าแล้วขุดใหม่ขึ้นมา เนี่ย เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว แล้วก็มีรอยกัดรอยอะไรด้วยอ่ะ อ้าว หลังนี้ลั่นครับผม ลั่น มีรอยกินข้าวด้วยครับผมนั่น ข้าวหมด เป็นหนูท้องขาวหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แต่ร่องรอยการกัดกันคุ้ยนี่เยอะเลยครับนู่น ลั่นฟาวเลยครับ หลังครับผม หลังนี้ โอ้โห ไม่ลั่นครับผม แต่มีการกินข้าว น่าจะเป็นหนูท้องขาวครับผม หลังนี้ครับผม มีตัวมีแต้ม อ้าว เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้ม โดนพวก โอ้ หลังนี้ นะ ผมรู้แล้วว่าอะไรกินน่ะ น่าจะเป็นนกว่ะ ขี้มันกินแล้วก็ขี้ด้วยนี่ หมดครับ ตัวอะไรเอาไปกินแล้วครับผม อีกหลังครับผม หลังนี้ว่าไง หลังนี้ไม่พลาดครับผม นะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม น้องยังไม่ตุยด้วยครับผม น่าจะโดนขา นี่ครับ นี่หลังครับผม จุดนี้ว่าไง หลังนี้ไม่เข้าครับผม เหมือนเดิม นี่ครับ ไม่มีตัวเข้าเลย หลังสุดท้ายของจุดนี้ครับผม หลังสุดท้าย เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ครับ จุดนี้จุดแรก ผมก็ยามครบแล้วครับผม 16 หลัง ได้มาสองแต้มครับผม แต้มที่สามโดนตัวอะไรกินไปก็ไม่รู้ครับผม เหลือร่องรอยไว้ น่าจะเป็นนกครับผม เพราะว่ามีขี้นก เป็นนกแสกนกเค้าแมวหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ส่วนน้ายังตามหาอีกหลังครับผม ใส่ 11 หลังครับผมจุดนี้
ก็อยู่ว่าเราดักไม่ติด
หาได้มาตัวครับผม
ก็คงมาดักติดไปแล้วเนี่ย
หาไม่เจออีกหลัง ไม่รู้ไปลงจุดไหนเนี่ย
เตลิดมาข้างนี้มั้งเปล่าว่าคันนึง
นะ <laughs> 10 หลัง 10 หลังเองนะเนี่ย นะครับ ตามลุ้นจุดที่สองกันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่สองแล้วครับผม ไปตามลุ้นไปพร้อมๆ กันเลยครับผม ลุ้นของน้าหลังแรกครับผม
อ๋อ อีเนี่ยที่มันดัดดิ้นหลุดไปเนี่ยไม่ติดหรอก
ว่าจังได
รุ่นนั้นที่กูดักแล้วมันดิ้นหลุดอ่ะ
อันนี้ยังเหมือนเดิมครับผม
มันดิ้นหลุดไปรุ่นนั้นน่ะ
น้ามาแก้มือ แรกของผมว่าไงครับผม ของน้าฟาวไปแล้วครับผม ของผมก็ฟาวเหมือนกันครับผม ยังเหมือนเดิมครับผม ผมใส่โล่งๆ เลยครับ ครับ ดูหลังที่สองสิ หลังที่สอง ใส่ใต้โคนปาล์มตลอดเลยนะครับผม หลังที่สองเหมือนเดิมครับผม อันนี้เป็นเหยื่อขี้ใต้ครับผม ไม่มีหนูเข้าเลยครับผม ลุ้นต่อครับผม ดูอีกหลังซิ โอ้โห เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ผ่านไปสามสี่หลังยังไม่มีตัวเข้าเลยครับผม กับดักยังเหมือนเดิมครับผม หลังซิ จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่าวันนี้ เหมือนเดิมครับผม นู่น ครับ ลุ้นต่อ เดินฟังเสียงกับลั่นเปี้ยเปี้ยไปเรื่อยๆ เลยครับผม <laughs> ทำลั่นเองครับผม นะครับ ยังเหมือนเดิมครับผม เนี่ย สงสัยต้องทำลั่นเองแล้วล่ะครับผม นี่ครับผม ลุ้นยาวๆ ไปเลย อ้าว ตัวนี้เรียบร้อยครับผม หลังนี้ มีแต้มแล้วครับผม น้าได้แต้มยัง โอ้โห ดูลูก ตัวเล็กนิดเดียวเลยครับผม หลังนี้ว่าจังได อ้าว หลังนี้ก็เรียบร้อยครับผม โอ้โห มดขึ้นเต็มเลยครับผม เก็บก่อนครับ ไปครับ มีสองแต้มแล้วครับผม ตุนไว้แล้ว ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อย หลังนี้ว่าไง หลังนี้ว่าไงครับผม หลังนี้เหมือนเดิมครับผมไม่ลั่นครับผม หลังนี้น่าเข้ามาครับผมเพราะว่ามีรอยกัดอะไรใหม่ๆเลยครับผม แต่ก็ไม่มีตัวเข้าครับ ผม ใกล้ๆกันเลยครับผม จุดนี้เป็นทางผ่าน โอ้ไม่มีหนูเข้าครับผมเหมือนเดิม ดูสิ หลังสุดท้ายท้ายสุดของจุดนี้ แล้วก็ต้องเดินย้อนไปอีกครับผม ว่าไงครับผม โอ้ไม่มีตัวเลยครับผม เหมือนเดิม ครับผม ล่องนี้เดินมาครับผมระหว่างต้นปาล์ม12 หลังครับผมได้มา2 แต้มครับผม ส่วนน้ายังไม่รู้ว่าได้กี่แต้มเลยครับผม รอลุ้นของน้าดู
ไม่รู้เลย6-7 ตัวแต่ตัวน้อยๆตัวขนาดเนี้ย
ได้ 6-7 ตัวครับน้าผม ถือว่ายังหมานอยู่ครับผม
ยังไม่ได้นับเลยว่ามาลงนั้นเท่าไหร่
ไปตามลุ้นอีกจุดนะครับผม จุดเดียวกันแหละครับแต่เดินลงไปข้างล่างนะครับป่าหญ้าเขียวๆนะครับผม ตามลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม ดูหลังแรกของน้าครับผม ลั่นเปี้ยไหม อ้าวได้ตัวแล้วครับผม หมานจริงๆอะนะเนี่ย ไปครับ ของผมซิของน้าจับไปแล้ว1 แต้มแล้ว หลังแรกเลย ของผมอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับผม
ดูที่มีรอยตัดไหมตรงนั้น
ตรงไหน ทำไมอ่ะ ดูหลังแรกของผมครับผม จุดแรกเลย ว่าไง หลังแรกจุดสุดท้าย โอ้เหมือนเดิมครับผม หลังที่สองครับผม ติดติดกันเลยครับผม เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัว ลุ้นอีกหลังเซหลังนี้ว่าจังได จะเหี่ยวสละมั่งครับผม อ่ะยังเหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้าเลย ลุ้นอีกหลังครับผมโอ้ไม่ต้องลุ้นครับเหมือนเดิม ไม่มีตัว ครับ ครับผมตามลุ้นต่อ จะแห้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมวันนี้จุดนี้ <laughs> อ้าวเรียบร้อยครับผมจุดนี้ เพราะว่ามีรอยกัดหญ้าอยู่ครับเนาะ นี่ครับผมเก็บก่อน ผ่านมา เกือบครึ่งทางแล้วครับผมจุดนี้เพิ่งได้ไปแต้มเดียวครับผม ดูหลังนี้อ้าวหลังนี้เรียบร้อยครับผม ลูกมันครับผม เนี่ยครับผม เก็บก่อนครับผมอีกหลังครับผม ติดกันเลยครับผมซ้ายขวาซ้ายขวาอ้าวหลังนี้ก็ไม่พลาดครับผม เรียบร้อยครับนี่ครับผม มันจะหมานช่วงท้ายๆนี่แหละครับผม อ่ะลุ้นอีกหลังสิครับผม น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับผม อ้าวอันนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกันครับผม นี่ครับผม ได้เพิ่มอีกแต้มครับ ไปลุ้นอีกหลังครับผม ใส่ติดๆกันเลยครับผม ว่าไงครับผม หลังนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจอ้าวเรียบร้อยครับผมไม่พลาดจริงๆครับผมนู่น นะครับ อีกหลังครับผมจุดนี้ รักทุเลหน่อยนะครับผม <coughs> เหมือนเดิมครับผม หลังนี้ครับผมอีกหลัง ว่าไงครับผม อ้าว กับดักหายครับผม ใส่ไปจุดนี้ครับนี่ นู่นครับ โอ้โหหลุดครับผม ดิ้นหลุดครับผม ดิ้นหลุดไปเลยครับผม เรียบร้อยหลุดไปครับผม นี่ครับ ติดขาครับผม ดึงขาหลุดไปเลยครับผม อยู่หลังสุดท้ายครับผม สุดท้ายท้ายสุด ว่าไงครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผม โอ้โหแต่มีการเขี่ยกินข้าวครับผม กับไม่ลั่นครับผม ไปครับไปสรุปผลงานกันที่รถเลยครับผม ตอนนี้ผมก็เก็บมา จนถึงหลังสุดท้ายแล้วล่ะครับผม ไป สรุปผลงานกันที่รถเลยแล้วกันครับผม ครับผมมาสรุปผลงานกันครับผม ขอเคลียร์ ขอเก็บรายละเอียดก่อนนะครับผม 2 4 2 4 6 8 10 เนี่ย 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไม่ได้ 26เอง
10 11
สามอันเลยนะเนี่ย
12 13แต้มแล้ว
เออหนูสามอันเลยนะเนี่ย
นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเดินหา
สอง
มาสรุปผลงานกันก่อนครับผม
สี่ แปด20
นี่ครับของผมม
22 24 26เองเลย
ี 2 4 6 8 9ตัวครับผม9แต้มครับผม
26
ส่วนของน้า จัดไปวันนี้13แต้มครับผม ก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับผม
สามอันนะตรงเนี้ย
นี่ครับผลงานรวมของเรา2คนวันนี้ครับผม
เก็บใส่ถุงอ่ะเดี๋ยวหมาแมวมา
20กว่าแต้มครับผม ก็ถือว่ายังมีติดไม้ติดมือกลับบ้านครับผม ผลหมานก็ยังเหมือนเดิมครับผมนะจิผู้มีประสบการณ์มากกว่า50ปี ในการดักหนูครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ